มา นี่ แกงใส่หมดเลย ใส่หมดเลย โอ้ เอาไม่ร้อยกับสาทิ้ง ดูนี่ ลงเลย ลงเลยเล็บมือนาง เล็บหมูอะหยะนะ ดูทั่ว ซุปเปอร์ตีน กะทิส่งตรงมาจากอัมพวาครับ เราใช้กะทิ อัมพวา ครั้งที่แล้วนี่ใช้ ของอร่อยดี ก็อร่อยอยู่ แต่อันนี้ที่ใช้อัมพวา ของอัมพวารอบนี้ เดี๋ยวมาดูกันเอา ปิดเลยแม่ ใส่ผงชูรส ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อย ชูรส รสดีใส่ไปเลย อร่อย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  น้ำปลาไม่ใส่ใส่เกลือ เอาหมากินก่อนเอาหมา กินตีนก่อนเอา กิน ยัง
นอนเฝ้าเลย
หยอกหยอก โอ้โห มันเป็นไก่พันธุ์ไงตัวเนี้ย ไก่บ้านหาไม่ได้ ยั่วยั่วยั่วแม่กล้องมาใกล้
ใกล้ๆ
โอ้ โอ้ หอมหอม แม่หยุดไว้กันแป๊บนึง ถึงขั้นตอนใส่กะทิ เราใช้ อัมพวา25 บาท ใส่ไปเลย ใส่กะทิ หมากินไม่ได้นะ โอ้ยหอมโคตรหอมเลยอะ โอ้ กะทิแตกมันแล้ว สะดุดล้มคว่ำนะ ทีนี้ใส่ผัก ใส่มะเขือ ล้นหัวนะ โอ้ หม้อสุด โอ้คว่ำเลย ล้นเลย ล้นเลย หม้อเล็กไป พอดีแล้ว มันช่องเลยอะ หอมไหมแม่ โอ้
โอ้ย
<laughs> โอ้โคตรหอมอ่ะ นี่มันต้องงี้ โอเคติดตามต่อไป บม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